จะมาแนะนำอัตราส่วนของ การทำรูปใน IG เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำคอนเทนต์ยังไงให้ปังอะนะคะ ซึ่งวันนี้ปุ้ยก็จะมาตั้งค่าอัตราส่วนของ IG ในส่วนที่เป็น IG Photo ภาพนิ่งนะคะ แล้วก็ IG Video IG Story IGTV แล้วก็ IG Live ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีการตั้งอัตราส่วนของรูปที่เราจะเอาไปทำคอนเทนต์แตกต่างกันเนาะ ซึ่งวันนี้ปุ้ยจะใช้แอป iBit ในการตั้งค่าอัตราส่วนให้เราดู แต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แค่ตั้งขึ้นมาให้ดูเฉยๆว่า ในแต่ละส่วนของ IG เนี่ยมันมีอัตราส่วนของมัน ถ้าเราตั้งอัตราส่วนที่เหมาะสมการเข้าถึงการมองเห็นบนหน้ามือถือของลูกค้าเนี่ยก็จะเห็นชัดเจน แล้วก็ให้ความรู้สึกที่น่าสนใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยนั่นก็คือเราจะใช้แอป iBit ในวันนี้นะคะ แอปนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็เลือกแกลเลอรี่ของฉันนะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ ตรงนี้ค่ะมันก็จะมีการนำเข้ารูปภาพ แต่ว่าถ้าเราอ่ะยังไม่อยากนำเข้ารูปภาพ เราต้องการ สร้างอัตราส่วนตาม ที่เขากำหนดมาให้ว่าทำแบบนี้คอนเทนต์ปังแน่นอนนะคะ เราก็จะมาที่ปุ่มนี้เห็นไหมคะ มันก็จะมีอัตราส่วนให้เรากำหนดเองเนาะว่าใน IG แต่ละส่วนเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นๆเนี่ยแล้วแต่เลย ถ้าแบบ เฮ้ยเราอ่ะขี้เกียจตั้งอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเอาขนาดแบบส่วนใหญ่แล้วเวลาแต่งภาพใน iBit เขาจะเอา1ต่อ1ประมาณเนี้ย4ต่อ3 16ต่อ9แต่ว่าถ้าอยากตั้งแบบเป๊ะๆเป็นตัวเลขที่เหมาะสมจริงๆ ตามที่เขาว่ามาเนี่ย เราก็อาจจะมาตั้งด้านบนเลยตรงเนี้ยนะคะ ตรง WH เนี่ยเห็นไหมด้านกว้างด้านยาวนะคะ เดี๋ยวลองเล่นดูเนาะ เนี่ยมันก็จะแคบจะยาวอันเนี้ยกดสูงต่ำเนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยววันนี้อธิบายตรงภาพนิ่งก่อน IG ภาพนิ่งนะคะ IG ภาพนิ่งด้วยอัตรา1ต่อ1ก็จะประมาณ 1080 คูณ 1080 อะนะคะ อันนี้เป็นอัตราส่วน1ต่อ1ที่คนนิยมกันในอัตราแบบ ทำภาพนิ่ง IG Photo นะคะ ประมาณนั้น มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าถ้าเป็นแบบลักษณะ IG ที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้ง สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ 1080 คูณ 1350 อันนี้จะเป็นอัตราที่แบบเป็น แนว สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยาวนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน แล้วเขานิยมไปทำปกอะค่ะทำปกอัลบั้มอะ เขาจะ มีอัตราส่วนที่ 1080 คูณ 608 608 นี่ก็จะประมาณนี้เป็นแนวหน้าปกอัลบั้มซะส่วนใหญ่ อันนี้เรามาพูดถึง IG Photo นะคะ ถ้า ในรูปแบบ IG วิดีโอก็จะเป็น1 ต่อ 1 เหมือนเดิมก็คือ 1080 คูณ 1080 อันนี้ หน้าปกวิดีโอนะคะ1 ต่อ 1 ก็เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะ 1080 แล้วก็ถ้าจะเป็นแบบ แนวกว้างก็เหมือนกัน4 ต่อ 5 ก็คือ 1080 คูณ 1350 นะคะ ประมาณนี้วิดีโอ IG Photo กับ IG วิดีโอเนี่ยก็จะมีขนาดพอๆกัน ส่วน IG Story เนี่ยมันก็จะมีอัตราที่แตกต่างไปจากภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอที่อยู่ หน้าโปรไฟล์เราอะนะคะ หน้าไทม์ไลน์เรา IG Story จะมีขนาดแตกต่างกัน ถ้าเป็นอัตราแบ่งแนวตั้งและแนวนอนก็จะเป็นแบบ9 ต่อ 16 นะคะ อันนี้มี9 ต่อ 16ไหมไม่มีนะคะ9 ต่อ 16 อันนี้เป็น IG Story จะอยู่ที่ 1080 คูณ 1920 นะคะ มันจะประมาณนี้นะคะ อันนี้ เป็นแบ่งแบบแนวตั้ง แต่ถ้าแบ่งเป็นแนวนอน แนวนอนก็จะได้อัตรา 1080 กับ 608 เหมือนเดิมนะคะ ขนาดจะแตกต่างออกไป อันนี้เป็น IG Story เนาะ แล้วส่วน IGTV เนี่ยก็จะเป็น IGTV มันจะมีความกว้างของภาพ มันก็จะเป็นอัตราส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งอะนะคะ แล้วก็แนวนอนก็จะเป็นขนาดของ แนวนอนก็จะเป็นหน้าปกของ IGTV ก็จะประมาณ 1,920 1,920 คูณกับ 1,080 นะคะ อันนี้ก็จะเป็น IGTV เนาะประมาณนี้ ปุ้ยก็อยากจะอธิบายคร่าวๆว่าถ้าเราเนี่ย ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ลง IG เราก็ต้องให้ความสำคัญกับอัตราส่วนของภาพด้วยนะคะ วันนี้ปุ้ยก็เลยมาแนะนำในการใช้แอป iBit เพื่อตั้งอัตราส่วนที่มันเหมาะสม หรือใครจำไซส์ไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยลองย้อนกลับมาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวปุ้ย จะ อัดแล้วก็มีตัวหนังสือบ่งบอกให้ว่าอัตราส่วนเนี้ยใช้ใน IG ประเภทไหนยังไงได้บ้าง เผื่อว่านะคะ จะทำให้เพื่อนๆมียอดขายมากขึ้น แล้วก็ข้อมูลที่ปุ้ยเนี่ยนำมาแบ่งปันในวันนี้ก็คือ เขาเนี่ยได้ลงไว้แล้วก็มีนักการตลาดทุกคนน่ะรู้จักดีหรือแม้กระทั่งแบบ คนที่เขาทำคอนเทนต์ปังๆเนี่ยก็จะทราบว่า Instagram เนี่ยมียอดคนใช้งานเกือบพันล้านคนเนาะ แล้วก็การโพสต์ภาพและวิดีโอมากกว่าแบบ100 ล้านโพสต์ต่อวันน่ะ ก็มันก็เลยทำให้แบรนด์ในสินค้าเนี่ยที่ทำตลาดบน Instagram เนี่ยต่างต้องงัดไม้เด็ดเพิ่มเพื่อที่จะให้เกิด engagement เกิด value content นะคะ แล้วก็ เนื้อหาอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่พอเนาะต้องเพิ่มเรื่องขนาดภาพเข้าไปด้วย ซึ่งมันมีความสำคัญมันเป็นของคู่กันที่แท้จริงนะคะ แล้วคอนเทนต์แต่ละหมวดก็ต้องใช้แบบไซส์ที่มันเหมาะสมเนาะมันก็จะ ทำให้เรามียอดมากขึ้น ยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ขายของใน IG เนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปก็จะมาแนะนำแอปตัวนี้อีกนะคะ ว่ามีลูกเล่นอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยนำไปใช้ในการตกแต่งภาพ เพื่อลงไปขายใน IG ได้บ้างนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ